แม่ครับเขาบอกแค่เกี่ยวกับสันหลังยาว ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีกับผมสันหลังยาวเช่นเคยนะตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Dynasty Warrior 8 นั่นเอง ขออนุญาต เบาเสียงเกมนิดหนึ่งนะครับผมนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีไว้ก่อนเพราะสอนไว้
I suppose I can muster.
โอเค
Even the bleakest battlefield has its own.
รู้สึกว่า prop วันนี้จะค่อนข้าง เขาเรียกว่ายังไงทุนต่ำนิดนึง นะฮะ โอ้หมวกกันน็อกนี่ก็หนักหัวเราจะไปเล่นใน story mode เล่นทัพอะไรดีทัพอะไรดี ลูบูดีไหม ลูบูนี่ก็คือลิปโป้นั่นเองนะครับผม ทัพเว่ยทัพวูทัพชู เล่นทัพ นี่แล้วกันเป็นทัพมังกรก็คือ เล่าปี่กวนอูอะไรพวกนี้นะจะ new game เลยเคยเล่นทดลองเล่นไปละ โอเค new game มาเรามา normal พอ hard ไม่น่าจะเล่นไหว โอเคมา skip ไปก่อน ผมจะเล่นเป็นเล่าปี่กันแล้วกันนี่ตอนนี้ก็มีเล่าปี่กวนอูแล้วก็เตียวหุย นะแต่ชื่อภาษาอังกฤษอาจจะ ค่อนข้างจะแปลกขอเล่นเล่าปี่แล้วกัน โอเค เดี๋ยวขอดูอาวุธก่อน อาวุธแรกเป็นกระบี่ถูกแล้วเพราะเป็นอาวุธของเล่าปี่ อาวุธที่สองขอเป็นอะไรดี เลือกแป๊บเลือกแป๊บ ขอเป็น อุ้ยมี arm cannon ด้วยอ่ะ ได้เรื่องได้เรื่องอยู่ ดาบและโล่แล้วกัน เฮ้ยทำไมมันอยู่ดูแบบ กองแกงจังว่าเอาใหม่เปลี่ยน ดูกองแกง เอาเป็น sword and hook แล้วกันอ่ะเฮ้ยอย่าตกอย่า มันเป็นพ็อปวันนี้ออกรบแต่งตัวเหมือนทหาร โอเคเรียบร้อย Begin battle กันเลย
I must realize my ambition to serve the people.
ลุย รู้สึกว่าลำบากถอดแม่งเลย เฮ้ยจุ๊บเราปี เราคือเล่าปี่ เล่าปี่ใช้กระบี่คู่นะฮะกระบี่คู่ภาพค่อนข้างสวยเลยภาคนี้ เหมือนภาคล่าสุดเลยนี่ก็คือเตียวหุยนั่นเอง อันนี้ก็เป็นภาคล่าสุดเพิ่งออกใช่ไหมเพิ่งออกแหละไม่กี่วันนี้เอง
Come on! You can do better than that!
มา พี่ทำได้ดีกว่านี้นี่อะไรประมาณนั้น
But they're mere peasants, driven to this by starvation, pain, and suffering.
แต่ เพราะว่า สงครามมันทำให้เกิ
How can we just...
Well,
ด
if you're that soft.
ความสูญเส
You won't be able to keep the vow you just made.
ไอ้เหี้ยจะบอกถ้า
Indeed.
ไม่รู้อะไรไอ้กวนอู
Now that we are sworn brothers,
ตอนนี้เราขึ้น
you need greater strength of spirit.
คุณต้องมีความแข็งแรงไอ้ความแข็งแกร่งและ
Yes, you are right.
สปิริตที่แรงกล้า ใช่นายพูดถูก มารวมพลังสามพี่น้องทับอะไรวะเฮ้ยมันทับอะไรวะ
We are unified in intent and in life.
ทับ 2ทับ3 หรือเปล่า
With our might
ไม่ใช่นะ
and our honor, we shall end this chaos.
โอเค
Let us go, my sworn brothers.
ได้เวลาลุยกันแล้วพี่น้องของข้า เตียวหุยกวนอูและเล่าปี่ ลุยกูลุยด้วย ลุยลุยลุยมา กดเจผู้ฟันจุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวลืมปุ่มแป๊บหนึ่ง เหินฟ้าแล้วก็จิ้มพระสุธา จุ๊บเราต้องกำจัดพวกตัวหลักๆนะตามจุดที่มันบอกใน minimap ดูใน minimap เอาใช่ เฮ้ยจุ๊บเวียงอูกระบี่ไฟฟ้า ปึ๊บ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 ฟัน ฮอลิเคเจอร์ไม่ใช่แล้วนั่นขบวนการห้าสีเฮ้ยตาล นี่เจอยิ้มกระชากวิญญาณเป็นไงล่ะตาลไม่อยู่หรอก สักหน่อยสักหน่อยอย่างนี้ต้องสักหน่อย โอ้โหจิ้มพระสุธา ฟันโอ้เล่าปี่เล่นมัน นะเดี๋ยว part ต่อไป รู้แล้วจะเล่นใครผมรู้ไว้แล้วนะ part ต่อไปเราจะเล่นลุจูล่งเฮ้ย spoil เลยเหรอไม่ดีนะเห็นไหมพอข้ามตัวนี้ปุ๊บประตูก็จะเปิดจะไปตามแบบต่างๆเดี๋ยว
Those who stand in the way of virtue shall fail.
ลอง อะไรเนี่ย อ๋อ chain sword กระบี่โซ่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอุ้ยจุ๊บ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 โอ้ควงอย่างมันขอท่าไม้ตายสักหนึ่งดอกกระบี่คู่มหาปลัย นี่กระบี่โลกันจุ๊บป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 ุ๊บนี่เอาโซ่ฟาดเป็นไงล่ะท่านี้เท่เท่จุงเบย
This is the finishing blow. You've done very well.
ไม่มีใครหยุดเล่าปี่ได้ หรอก
Good to know I can count on you.
นะ เก็บของแล้วก็วิ่งต่อ ไป จะไม่พูดพร่ำทำเพลง จะไปตามจุดที่มันบอกอย่างเดียว ใช่ไหมใช่ไหม เห็นไหมบอกว่าใช่ใช่ก็ใช่ นะ โอเคมีม้ามีม้าไหมมีม้าดีมากมีม้าด้วย ขึ้นม้าก่อนขึ้นม้าชึบ จะได้ไม่ต้องวิ่งขี้เกียจวิ่งช่วงนี้เป็นสันหลังยาวนิดนึงก็กูสันหลังยาวอยู่แล้วนี่ว่าจึ๊บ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  โอ้โหเดี๋ยวลงม้าก่อนโอ้โหทำไม่ตายทำไม่ตายบนม้า พุ่งพุ่ง
You'd be dead.
เฮ้ยจึ๊บลงม้าสิ เฮ้ยนี่ควงกระบี่พระสุธา หมุนเฮอริเคนเจอร์ อย่างกับขบวนการ5สี เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอ้ยสู้อ่ะ เอ้ยเอ้ยเฮ้ยมันกันมันกัดมันกัดกันทำไมกันทำไม กัน นี่กันกันกัน มันกันแล้วฟันไม่เข้า กันเหรอถ้าไม่ตายไปกิน กระบี่พระสุธาเป็นไงล่ะ โอ้ เฮ้ยแล้วทำไมชุดเราสีเขียวแล้วทัพเราสีม่วงวะอ๋อเรารวมทัพกับโจโฉนั่นเองนะโจโฉจะทัพสีน้ำเงิน
This is the perfect opportunity to strike.
สีม่วง ใช่ แล้วไปทางนั้นโอเค ไปที่จุดสีเขียวๆใน minimap โอเค
Reinforcements.
เฮ้ย ยานเชิงยานเชิงเจ้าเป็นใครเจ้าเป็นใครมาที่นี่ทำไมมา เฮ้ยยานเชิงเฮ้ยจุ๊บ โอ้โหมีโซ่แทรกกุญแจมือมาพร้อมเลย อีโซ่แทรกกุญแจมือเหวี่ยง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 กดแบบย้ำย้ำไงล่ะไงล่ะเก็บของแป๊บ มาเล่าปี่นายแน่มาก โอเคไปกันต่อเลย ตอนนี้จุดขาวๆก็คือเรายึดได้ประมาณนั้นใช่ไหม ไม่รู้จำไม่ได้ ไม่เคยเล่นมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ Playthrough นี่ภาค8แล้วเล่นตอนภาคไหนวะเนี่ย เกมเก่านะฮะแต่ว่านี่เป็นภาคใหม่ ใช่ มีโซ่แทรกกุญแจมือเป็นไงล่ะ โซ่แทรกกุญแจมือเหวี่ยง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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวกระโดดหลบแบบดิจิตอล โซ่แทรกกุญแจมือเอาไปกิน ดูเฮนไตมากไปหรือเปล่าเนี่ยฮะยี่โอ้โห กระโดดเทินหาว ลุยเลยเล่าปี่เล่าปี่ต้องกระบี่
Reputations to consider.
ของแท้ของดีต้องเล่าปี่ตามถือกระบี่คู่ใจไม่ใช่แล้ว มั่วตลอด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  มันรู้สึกว่ามันพะยะกะมันพะยะกะ มันพะยะค่ะแล้วนี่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 เอาสิขอทำให้ตายสักหนึ่งดอกนะอีดอก กระบี่พระสุธา มันไม่ใช่กระบี่พระสุธาสีเขียวต้องเป็นกระบี่ล้มกด นะเปลี่ยนชื่อท่ากระทันหันนิดนึงเฮ้ยเฮ้ย เกมนี้มีคอมโบอยู่นะครับผม เอียงกดโอ๊ยเฮ้ยเฮ้ยทึบทึบ กดฟันหนึ่งเจหนึ่งทีแล้วไอหนึ่งทีก็จะขึ้นฟ้าอย่างนี้ ถ้าไอสองทีแล้วกดเอ้ยเจสองทีแล้วไอรัวๆมันก็จะฟันแบบกระบี่ลมกด นี่นี่นี่เอาสิเอาสิ สู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอ เกมนี้ก็เหมือนเดิมครับของตามทางก็จะมีพวกเก็บได้หลอด เป็นสาเกเหล้าสาเกก็คือจะได้หลอด ทำให้ตายเต็มอย่างนี้ไง อีฆ่าได้100 คนหนึ่งแล้วอ๋อก็จะมีการนับคะแนน unit เหมือนเดิม ใช่ นี่เหล้าสาเก
Very good.
แล้วก็จะมีพวกซาลาเปานะเพิ่มเลือด เฮ้ยจุ๊บเอาเหรอเอาเหรอเอา ยังไม่ยัง
This is the finishing blow.
ขอทำไม่ตายอีกสักทีก็มีลมกดอ้าวแม่งไม่โดนใครเลยว้าวว้าวแดก
Some strange sorcery.
เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บ นี่เอาสิเอาเหรอเอาสู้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 เหรอ เฮ้ยนี่
Then the sorcery should end with him.
โอ้ยเราเล่นเล่าปีมัน รอบแล้วเล่นกวนอู
Must assist
แต่เล่นเล่าปีนี่มันมากบ่องตรงเลย นี่เล่าปีไม่ใช่เล่าขุยเล่าจุ้ยมุ้ยเอาไม่ใช่ตุ้ยตุ้ยอะไรวะเล่นมุกอะไรเนี่ยฮะ มั่วตัวจริงๆเลย โอเคเราลุยกันต่อ โอ้โห ป้อมปราการน้ำและป้อมปราการไฟครับผม ไปน้ำแล้วกันกลัวไฟไฟแม่งร้อนเอาน้ำแล้วกันเย็นๆดิสบาย ใช่ไหม ดีมากเป็นงานหน่อย โซ่แทรกกุญแจมือเหวี่ยงเหวี่ยงคอมโบเป็นชุดเป็นชุดมาเป็นเสื้อและกางเกงเลย เอาสิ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 เหวี่ยงเหวี่ยงอย่างมัน มันทั้งมันทั้งมันเดี๋ยวปรับหมุนกล้องแป๊บ นี่นี่ก็มีลมกด โอ้ได้เก็บได้เก็บไม่ใช่ได้เก็บเก็บได้รองเท้าครับเมื่อกี้ ก็จะวิ่งเร็วนี่ไงเห็นไหมวิ่งอย่างกับนินจาฮัตโตลี ฮัตโตลีถือกระบี่สายฟ้า เก็บชุดเกราะก็จะถึกขึ้นนะ defense คูณ2โอเค ประตูเปิดแล้วประตูน้ำเปิดแล้วเฮ้ยจะ กระโดดจิ้มพระสุธาเป็นไง อีอีอีนี่นี่นี่กระบี่ลมกดถือโล่ถือโล่ถือโล่ใช่ไหมถือเอาฟันไม่เข้า ถือโล่ เจอโซ่แทรกแจมือกูแดกลิฟต์เข้าไปทำไมนี้ขอทำไม่ตายสักที ก็มีลมกดฆ่าได้200ตัวแล้วแม่งโคตรเก่งเลย ใครออกรบและฆ่าได้ขนาดนี้บ้างโคตรเทพป่องตรงแต่เกมนี้กูฆ่าได้เป็นพันอ่ะ เกมนี้คือฆ่าไอ้กันไม่ติด นี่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 ทำไมฟันมันแล้วมัน ไม่สะทกสะท้านเลยฮิฮิ อี อีอีเหวี่ยงโซ่เหวี่ยงโซ่หน่อยเหวี่ยงโซ่โซ่แทรกคุณแจมือ เอ้ยไปแล้วไปข้างหน้า นักพรตนักพรตท่านนักพรตไม่น่ามาออกรบเลยท่านนักพรต เย้ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรเกิดขึ้นขอพี่ร่วมด้วยนะจ๊ะน้องสองน้องสาม นะ ก็คือเราเป็นเล่าปีนั่นเองเราต้องเป็นพี่เพื่อนโอ้โหมันวิ่งไปนู้นแล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวขอโซ่แทรกกุญแจมือแป๊บหนึ่งเฮ้ยไม่ใช่กระบี่คู่ใจ ข้าไม่ตาย ยำยำ นี่นี่นี่ขอสักดอกสักดอกนะอีดอก level up เลย ทีนี้ก็จะมีเลเวลตัวละครด้วยนะครับผม โอ้ยสักทีสักที250ตัวแล้ว โจโจ
I'm pulling back for now.
เป็นไงล่ะ เฮ้ย ยังไม่หมดอุ้ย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  มาเจอโอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยเจอโซ่แทรกกุญแจมือหน่อยเป็นไงเฮ้ยอย่าใจเย็นเย็นโอ้โห บอกว่าใจ จะแพ้ไหมเนี่ยฮะบอกว่า ใจเย็นเย็นยังไงแล้ว ไม่เข้าใจเลยวัยรุ่นทำไมต้องใจร้อนนะเดี๋ยวยิ้มกันชักเป็นยัง นี่เป็นไงเอาไป นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสู้ยิ้มกระชากวิญญาณไม่ได้หรอกนะเป็นยิ้มในตำนานไปแล้ว
Those who stand in the way of virtue shall fail.
นี่มา กล้าหือละหือโอ้ยเดี๋ยวดีก่อน มันเยอะ โอ้น้องสองน้องสามเราไปถึงนู่นแล้วใช่ไหมวะ
Seem to be the source of their power.
ไม่รู้นะแต่โจโฉอยู่ข้างหน้านั่นไง CAO CAO อ่ะ ภาษาอังกฤษเชาเชาภาษาจีนโจโฉนะครับผม เราต้องฟันไอ้นี่ฟันให้มันลงมา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมา นี่เอาสิ level up แล้วแม่งโคตร โคตรเก่งเลย เก่งจริงๆเลยกับไอ้พวกทหารกระจอกล็อกกระปอกล็อกกระปุกลึกคืออะไรวะ จ้างแม่งมันเถอะนะ กระโดดลงไปเลยไม่เดินตามทางแล้วมาเจอโซ่แสะกุญแจมือเป็นชุดเจอมาเป็นชุดทั้งกางเกงทั้งเสื้อทั้งรองเท้าและ accessory นี่เป็นไงล่ะเอ้ยนี่ นี่นี่นี่ นี่ เดี๋ยวขอเปลี่ยนอาวุธหน่อยคือจะ ถ้าไม้ตายสักหนึ่งดอกเล่าปี่แม่งหล่อจัง หล่อจุงไป อีเฮอริเคนเจอร์ขบวนการ50โอ้โหเลือดเดี๋ยวเลือดเหลืองแป๊บพี่ใจเย็นใจเย็นพี่เลือดเหลืองแล้วเดี๋ยวพี่ โอ้โหมีตัวอะไรด้วยวะ มีไฟรอบๆด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกันไม่ติดเลยอ่ะเดี๋ยวหาเลือดก่อน หาเลือดก่อนเย่ได้แล้วมา เดี๋ยวไอพี่มีไฟติดหลังเดี๋ยวพี่ใจเย็นๆโอ้โหเดี๋ยว
Pulling back for now.
มีท่าไม่ตาย
Those who stand in the way of virtue shall fail.
พี่ผม หนีก่อน แดกก่อน ซาลาเปาอร่อยจุง เฮ้ยไส้หมูแดงเซเว่นอีเลฟเว่นรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะรู้สึกว่าตอนนี้เขาปิดแล้วใช่ไหม4 ทุ่มใช่ไหม เซเว่นปิด4 ทุ่มนะ อีเขาปฏิวัติการเมืองเราปฏิวัติสามก๊กใช่หรือเปล่า เฮ้ยแม่งอ้างอิงเดี๋ยวโดนจับไปเนี่ยไปแล้ว เหลือตรงไหนวะ ขึ้นทางนี้โอเคเฮ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ย ฮะ มาทางผิดหรือเปล่าเนี่ย นี่เข้าทางนี้ไปเก็บของก่อน อีกพวกข้างหลังพวกข้างหลังพวกข้างหลังโอ้โหเยอะเยอะชิบหายเยอะเยอะอย่างนี้ต้องเจอไม้ตายกระบี่ลมกด นี่เป็นไงล่ะโอ้จาก350เป็น385โอ้ค่าแบบ อีเจอฮอลิเจนเจอร์โอเคไปลุยกับหัวหน้ามันแล้วนะเราจะได้ลุยกับหัวหน้ามันแล้วนี่ มาเดี๋ยว จะลุยกับหัวหน้าขอซาลาเปาสักหน่อย ซาลาเปาทับหลี
You're tearing them up, brother.
โอเค เฮ้ยทางไหนวะ โดดลงตรงนี้เลยใช่ไหมโดดลงได้ใช่ไหมอ้าวโดดไม่ได้โอเคไปทางซ้าย เป็นการบู๊แบบแหลกลาน มาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา ไปสตันมายืนงงในดงตีน หัวหน้ามันคือ Chakeaw นะชื่อภาษาจีนไม่รู้อ่านว่าอะไร ขอถ้าไม่ตายเลยเจอก็ถ้าไม่ตายใส่เลยอีเอาสิเอาสิมามามา มามามา หัวหน้าเหรอหัวหน้าข้าก็หัวหน้าเหมือนกัน นี่เจอโซ่แทรกกุญแจมือ จับมัดและอัดตูดเอาไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่จับมัดอัดตูดอะไรโอ้โหมันมีรองหัวหน้ารองหัวหน้าด้วย เป็นหัวหน้ากองหรือไงฮะจ่าสิบเอกสิบโทหรือนี่ เจอเป็นชุดเสื้อแท้กุญแจมือเอาไม่ใช่แล้วรู้สึกว่ากูมั่วนะเนี่ย เดี๋ยวหัวหน้ามันอยู่ไหนละ อีฆ่ามันคนเดียวก็พอ ขอถ้าไม่ตายสักทีนะอีดอกอี456 466แล้ว เฮ้ยจุ๊บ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 นี่เอาสิ เปลี่ยนอาวุธ เป็นอาวุธประจำกายนี่ เดี๋ยวเก็บหลอดเก็บไม้ตายก่อน เก็บเหล้าสาเกเจอเข้าไปนี่ไม้ตายอันทรงพลัง เป็นไงล่ะโอ้มันเยอะเยอะแล้วเกินเยอะโอ้เยอะเยอะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วใจเย็น พี่ใจเย็นบอกให้ใจเย็นไงไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลย อ้าวเดี๋ยวเก็บเหล้าสาเกแป๊บนึง
I am glad to see you and
เฮ้ยขอทำไม่ตายสักหนึ่งที เป็นไงล่ะเย่ อย่างพลั่นนะบอกตรงโบทตุงกำลังเล่น Sniper Elite V2 แล้วเกี่ยวอะไรวะ
How awful. And I thought the yellow turbans were bad. If I'd gotten in the way, those monsters would have cut me down too.
อ่านได้อ่านเลย โง่อังกฤษ
Brother, do not lose heart. Our battle was based on honorable principles.
That's right. If we don't stop these rampaging fools, then there'll never be an end to it.
That may be so.
อ๋อ ประมาณว่า
But nonetheless, it pains me to see such
พวกชาวบ้าน อะ หวัง ว่าพวกนี้เป็นปีศาจใช่หรือเปล่า
fear and suffering.
จะแปลแบบมั่วๆแบบที่เข้าใจนะ
<sighs> Look,
แล้วก็กวนอูบอกว่า พี่อย่าเสียใจไป
once the Yellow Turbans calm down a little,
เลย การรบมันก็ต้อง
the people will be much better off.
มีไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นกันมั่ง ประมาณนั้น
However, the true cause of the people's pain
แล้วพี่ก็บอกหวังว่าจะเป็นประมาณนั้น
is still around.
หวังว่าจะเป็นแบบนั้น
Yes. I believe that this is just the beginning.
ใช่ ผมเชื่อ ว่านี่เพิ่งจะเริ่มต้น ใช่ มันเพิ่งแค่จะเริ่มต้นเล่าปี่ เล่าขลุ่ยเล่าสำอางเล่าสาเก เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ
ใช่
ฮะไม่ใช่อีกอะ
ใช่
โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้คลิปต่อไปเจอกับ จูลงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนอย่าลืมนะครับถ้าได้เกียรติจะสันหลังยาวสวัสดีครับ